ครับ อ่าเล่มนี้นะครับเป็นมีดกระทิงเบิกไพรลายวารินนะครับ วารินที่แปลว่าน้ำอะครับ มีดกระทิงเบิกไพรก็จะมีลายดินน้ำลมไฟนะครับ ดินก็คือปัตตภี น้ำก็วารินลมก็คือวายุ ไฟก็คืออัคคี เราจะมีสี่ลายนะครับ ด้ามข้อไม้ไผ่ครับสวยงามปอกกันทองเหลือง อันนี้ก็เอามาโชว์ครับเล่มนี้มีเจ้าของแล้วครับเดี๋ยวจัดส่งนะครับ ก็ใครสนใจก็ต้องสั่งทำนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด แอดไลน์ได้เบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปดนะครับ โทรมาเบอร์นี้ครับโทรมาคุยได้ครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ สวยๆครับเล่มนี้ โอเคครับผม สนใจทักมาครับโทรมาครับ ครับสวัสดีครับ